ว้าวอะไรเนี่ย เฮ้ยน่ากิน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็พบกับช่อง bokeh TV เย้วันนี้นะคะโบเก้นะคะ ก็จะมาตกแต่งหน้าเค้กกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นที่ตกแต่งหน้าขนมเค้กก็ขอขอบคุณร้านมากเลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ คุณแม่บุ๋มนะคะ ได้ตบเอาใช่ค่ะ
ซื้อมาเพิ่มซื้อมาเพิ่ม มีอะไรบ้างอีกครับลองดู
มีวิปครีม
วิปครีมนะ
วิปมันเย็นมากเลยนะคะ
ก็ต้องเข้าช่องฟรีซไง
ใช่เพราะว่าเพิ่งซื้อคุณพ่อกับแม่เพิ่งซื้อมา
เหรอครับรอกี่วัน
เมื่อกี้ค่ะ
รอมากี่วัน
จำไม่ได้ค่ะ
ถามทุกวัน ทุกๆ1
<laughs>
ชั่วโมงคนนี้นะครับถามตลอดเลย
อยากได้
เอาแล้วข้างหลังชุดอะไรอ่ะ
มีชิ้นน้ำบุและโมเส
โอ้ เหรอครับลูกเอาแล้วครับฝั่งนู้นคืออะไรล่ะ
แต่มันเป็นผ้าคลุม
ที่ปาเป้า
ปลาเป้า
โอ้ทำไมมีของเล่นเยอะจังเลยครับผม
นี่คือที่นอนคุณยายนะคะ
เอาเหรอครับลูกคุณยายกับคุณแม่กำลังกินมื้อเที่ยงอยู่เนาะทานมื้อเที่ยงอยู่โอเคครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำ
<laughs> ใช่ มีเค้กด้วยนะ
เพื่อนๆนะว่ามีอะไรบ้างนะครับนั่นก็คือ
ทุกคนขอบอกอะไรก่อนได้ไหมอันก็คือวิปครี
นี่คือ
ม ที่ตกแต่ง
หนูลองเปิดดูซิสักอันหนึ่งเปิดให้เพื่อนๆดูคุณพ่อจะถ่ายให้ดู หมุนติ๊บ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 อันนี้คือคุณน้าหรือคุณป้าเนี่ยร้านไอติมร้านขนมเค้กนะบอกว่าเอาให้น้องฟรีเลยเนี่ยเอาให้น้องฟรีแบ่งมาให้ฟรีเลยครับขอบคุณด้วยนะเป็นร้านเบเกอรี่อยู่ข้างๆ ปั๊มปตท.ตรงแวงนางนะครับเพื่อนๆครับเผื่อใครได้แวะไปก็ไปอุดหนุนคุณป้าด้วยนะครับน่ารักมากเลยครับเดี๋ยวอันนี้ก็แบ่งให้น้องโบเก้เหมือนกันนะลองเปิดให้เพื่อนๆดูซิมันคืออะไรครับ
มันเปิดยากนะทุกคนเป็นมือเฉยๆแกได้
เปิดได้เปิดเลยเปิดเลยมันคืออะไรครับ โอ้กินได้หมดเลยนะลูกหอม
กินหอมนะไม่เป็นเยลลี่
แหม ชอบแล้วสิปิดครับอันนี้เป็นตุ๊กตาชูกานะครับตุ๊กตาชูกานะครับผม
แต่คุณแม่จะให้น้องทุกกี้กินเยลลี่ ทุกกิ้งทุกกิ้ง เฮ้ยแม่เป็นน้ำตาเหรอ
กับอันนี้คุณแม่เป็นคนเลือกให้ว่าอันนี้คือคนนี้ชื่อโบเก้ครับ
ไม่
แล้วก็
เอา
อีกคนนี้ก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงของคุณโบเก้นะครับผม <laughs> คุณดุกดิกครับผม <laughs> แล้วก็เอาเปิดให้เพื่อนดูหน่อยครับผมอันนี้ก็คือ
มันเลอะหน่อยนะคะเพราะว่าใครขับรถมาก็ไม่รู้ค่ะ
คุณพ่อเองครับรถมาโอ้โหแบบโคลงเคลงโคลงเคลงมานะครับแล้วก็จะมีหน้าเค้กเปล่าๆไปนี้นะเพื่อนๆนะแล้วก็
ดูแกะได้เลยไหมแม่ แกะ เปล่าๆเลยนะคะพี่
มันมีก็ถือว่าสะอาดที่สุดเลยนะสีขาววันนี้โบเก้ก็จะตกแต่ง
อันนี้ก็คือน้อยสุดแล้วนะคะ
ใช่ใช่เราพร้อมกันหรือยัง
มีอุ้ยทุกคนมีหัวใจด้วย
เราพร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วก็เราก็จะได้เริ่มเลยนะครับผมนับถอยหลังกันนะครับผม5 4 3 2ผม
5 4 3 2 เฮ้ดูกัน
สวัสดีค่ะ
แนะนำสิคือใครคนนี้
บุมบังบุงงาบิงเงาบุงเงาเงาไว้
เป็นผู้ช่วยของโบเก้นะคะวันนี้
อ่ะโอเคคุณพ่อจะเป็น คองสอดแนมนะครับว่าจะทำอะไรบ้างนะครับผม
อ้าวทีนี้
เช็คเช็คเช็คเช็
เอาเชฟโบเก้ว่ายังไง
นี่แหละครับ
ค
คะ
สิ่งที่เขาต้องการมานานนะครับคือเขาเล่นวิปครีมนะเพื่อนๆครับ ไหนเปิดยังไง
เอาแกะอันนี้ก่อน
เปิดยังไงเปิดยังไง โอ
ดึงเลย
ห้มุนแบบนี้ก่อนแล้วก็ค่อยดึง
ย ไม่ได้กินหรอกแบบนี้นะ
หักกึ๊บ
ไม่ได้กินหรอก
วันนี้คุณแม่ทำให้
ไม่ได้กินหรอก
ตอนนั้นทำไมเปิดได้อะแล้วตอนนั้นทำไมเปิดไม่ได้แล้วแม่
นี่ไง
ทดเทส
หุงลองให้
คุณพ่อค่ะ
ดูก่อน
หน่อย
เทสใส่ตรงไหนพ่อ
เดี๋ยวมันจะเลอะเทะ
ก็ คุณแม่อย่าเอา
ฮะ
คุณแม่ก็ทำไม่เป็นนะเพื่อนๆนะเพราะว่า
คุณแม่ก็ทำไม่เป็นค่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดคุณแม่กดอย่างนี้มันก็ฟู่สิคุณแม่ค่ะคุณแม่ก็เอาพอดีตรงนี้ครับผมกดสิ
ขา คุณแม่มองไม่เห็นค่ะคุณพ่อ
กดสิครับกดลงไป
กดเลย
โอ้พ่อ
เลย
อุ้ย my
นี่ค่ะ
อุ้ย
god
กด เห็นไหมครับวิธีการ แล้วก็ปล่อยมือ โอ
อุ้ย้น่ากินอ่ะอยากกินอ่ะทุกคน
ย
โอ้ยเพื่อนๆดู
เห็นหรือยังครับนี่ครับ
คุณแม่ทำเป็นรูปหัวใจใช่ไหมคะเพื่อนๆมองออกหรือเปล่า
โอ้ทำเป็นก้อนแบบนี้ให้ได้นะโบเก้ทำเองได้ไหม
ไม่แค่ทำไม่ได้
เอาโบเก้อยากทำเองไม่ใช่เหรอลูก
พ่อมัน ต้องกดแรงอะค่ะพ่อ
กดแรง
เนี่ยแม่ช่วยด้วย
ก็ต้องใช้มือ
เดี๋ยวจะไปโดนตรงโน้นอะ
กำลังเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆครับดูครับเพื่อนๆครับ
โอเคอะกดลูก
หมุนโค้งไปโค้งมาแล้วก็มือก็เปื้อนนะครับผม
มือลูกอะค่ะมือลูกก็ไปโดนตัวเนี้ยค่ะ
โอ้โหเขาให้มีตรงปลายฟึบขึ้นมานิดนึงนะลูกนะ
ฟุต
ฟึบหรือยังครับผมโอเค
จูจุด
ครับตอนนี้ก็โบเก้กำลังละเลงลูกเชอรี่นะเพื่อนๆครับ
หนูตรงนี้หนูโดนตรงเนี้ยค่ะ ใช
นะครับอ่ ยากทำมากนะครับดูครับดูครับดูครับ
เพื่อนๆมองออกไหมคะว่ามันคืออะไรเอ้่ย
นะ โอ มันจะน่ากินไหมเนาะดูครับ
คุ ณแม่คุณแม่ว่าถ้าเผื่อทำรอบๆอย่างนี้จะน่ารักไหมพ่อ
เอาเลยครับเอาเลยครับให้คุณแม่เป็นผู้ช่วยนะโบเก้ให้กำลัง
อ่ะ ลองดูนะ
อยากกินอ่ะอยากกินแบบสดๆเลย
ใจนะครับผม เหตุผล หลักเลยนะครับที่อยากทำใช่ไหม
อยากลองอ่ะเพราะว่ามันแค่
ได้ไหมคะ
แบบนี้เฉยๆแม่ก็อยากลองอ่ะ
ศิลปะแม่สุดยอดมากเลยถ้าใครมองไม่ออกนี่ก็ขี้เหร่มากนะเพื่อนๆนะครับผม
ขอลองด้วย
ไม่รู้อะไรเลยอันนี้ก็ใช้พลังทั้งหมดเลยโอ
เฮ้ย จะใช้ยังไงอ่ะต่อ้ไปอ่ะ
ย
เอาพอแล้วสวยแล้วทีนี้
ฮะ
สวยยัง
ไม่สวย <laughs> เอ้าเดี๋ยวโอเคเอ้าคุณแม่เป็นคนถ่ายเฉพาะหน้าเค้กก็แล้วกัน
ไม่สวย เอาคุณพ่อเอาคุณพ่อ ได้ค่ะเอาคุณพ่อนะคะฝีมือพ่อเป็นยังไงบ้างฝีมือ
เพื่อคุณพ่อ
ปีไม่พอ
แม่พ่อบอกไม่ผ่านนะ
นี่ดู เธอใช้พลังงานเยอะใช่ไหม
แกยังไม่ผ่านกว่าใครอีกค่ะ
นี่ครับ
โบเก้ไทม์แล้ว
เวลากดแล้วก็กดอย่างนี้เห็นไหมลูกนะครับ
โหเราจะพากันอ้วนกันนะคะทุกคน
เห็นไหมครับ
เดี๋ยวจะให้คุณยาย
นั่น
โอ้ย
อ้วนด้วย อ๋อมันจะเขาบอกว่าเขาจะไม่เซต
เห็นยัง
มันจะไม่เซตเป็นก้อนเป็นตั้งๆนะพ่อ
เห็นไหมครับ เห็นไหมลูกวิธีการนะไม่ต้องใช้แรงเยอะลูกแล้วก็บีบขึ้นมาก็เหมือนอีหนูตอนเช้าอ่ะลูก
เนี่ย
<laughs> ใช่ไหม หนูอยากกินนี้ใช่ไหมครับนี่ครับโค้ง
เบียร์ค่ะ
คุณยายรอกินอยู่นะคะคุณยายรอกินอยู่
โค้ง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 
โอ้ยแม่ถ่ายอะไรคุณยายเลย
แล้วก็นั่นเห็นไหมครับก็จะวางให้หมดเลยครับแค่นี้ นะครับ
เชิญ กินให้พอใจนะคะโบ
นะครับ แล้วก็ แม่ถ่ายโบเก้สิสิ่งหนึ่งที่โบเก้ต้องการคือนิ้วเพื่อนอ้าปากสิ นี่ค่ะเพื่อนๆขา
เอ๊ะเป็นลูกอะไรคะเป็นลูกแกะเหรอคะ อยากทำแบบนี้เป็นไงอร่อยไหม
เนี่ย คืออยากทำแบบนี้ในชีวิตเธอน่ะชอบมากเลยอ่ะ
อร่อยไหม อร่อยเหรอ
เขาจะพูดได้ไงล่ะคุณแม่ไปสัมภาษณ์โบเก้ นี่ครับจริงๆจุดวัตถุประสงค์ไม่ต้องการแต่โอ้มันหายไปไหน
กินแล้ว
มันหายไปไหนอ้าปากสิ เอามันหายไปไหนเมื่อกี้เนี่ยตั้งเยอะ นะนี่คือวัตถุประสงค์แรกที่โบเก้ต้องการ
อุ้ยมันเป็นกลิ่นรสนมอ่ะ
โอเคครับนี่สวยแล้วครับเนี่ยคุณพ่อช่วย
อุ้ย กินครั้งแรกในวิ่ปครีมครั้งนี้
นี นี
แต่งให้ส่วยครับแต่งเลย
ทางร้านเขาบอกว่าได้มาจากเกาหลีเลยจ้านำเข้าจากเกาหลีเลยจ้า
อุ้ยนิดนึงนิดหน่อยนะนิดหน่อยนะโรยนิดหน่อยนะโรยนิดนิดไม่ต้องเยอะขนาดนั้น
โรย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 นะคะ
พอแล้วนะ เอาใส่นิดนิดหน่อยเพราะมันจะต้องมีอย่างอื่นด้วยนะลูก
แจ๊บแจ๊บ
นี่ก็ทำให้ทุกคนคิดว่ามันสวยนะครับคิดว่าสวยก็แล้วกันนะครับผม
แกไม่ว่าพอแล้วยัง
พอแล้วครับพอแล้วเพราะว่ามันมีโรยอยู่แล้ว
พอแล้ว
ไหนลูก
เอาให้ฟรีเลยบอกว่าอยากให้น้องเอาไปลองแต่งทำไมมีแต่สีชมพูล่ะ
ทำเป็น สีชมพู
ก็คุณแม่บอกว่าให้สีชมพู
ก็ทำเป็นสีชมพูไงพ่อค่ะ
เอามันมีเขียวด้วยก็ผสมด้วยนะเอาเขียวมาหน่อยได้ไหมอ่ะ
โอเคพอแล้ว เขียวหรอ
เผื่อ
อันนี้ค่ะ
เอาเขียวไว้ตรงไหนดี
โอ้
เป็นขนมที่โบเก้เขาชอบ
ทุกคนก็ให้คิดว่ามันสวยก็แล้วกันนะครับคุณพ่อก็หลับตาตรงข้าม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 ไม่ต้องหมดไม่ต้องหมดพอแล้วครับผมของโมเก้ไง
นะคะเพื่อนๆเยลลี่ค่ะ คุณพ่อจะใส่ให้หมดเลยเหรอคะ โอ้ my god คุณแม่ทำค่ะ พ่อ <laughs> พ่อ
<laughs> อะไรอ่ะ
หน้าแตก
หน้าแตกทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราต้องขับรถไปอีก5 กิโลไปกลับ10 กิโลเพื่อไปซื้อมาใหม่ไม่เอาแล้วนะครับผมคนนั้นจะอยู่ตรงไหนล่ะ
ไว้ตรงอีก
อ่ะ
ทำไมมันหน้าแบบนี้
โอ้โห อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลยครับ
เอาไว้ตรงไหน
ขอโทษค่ะ
เอาเลย
เอาไว้ตรงไหน
ไปคู่กัน
เดี๋ยว
งงแล้วอ่ะ
วางไว้ครับผมแล้วก็ประกอบร่างครับผม
เก้งงง
โอ้โห
จริงๆจะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆแต่แม่บุ๋มมือหนักค่ะ
โอ้โห
เกรู้แล้วเอามานี่ค่ะ
โอ้โหย
เอานอนตอนนั้นก็ได้
นี
โอ้
่
ฮะแม่เดี๋ยว
เอาหน้าพ่อเอาหน้าแบบว่า
หน้าจมวิปครีมเลยครับ
ใช่ใช่หน้าจมไปเลยอ่ะ
ไม่นอน
บ้าทะแดทะแด
เดี๋ ยวแนะนำผู้ร่วมรายการหน่อยครับผมแนะนำผู้ร่วมรายการหน่อยครับ
สวยเหรอ นี่
5 4 3 2หนูนั่นแหละแนะนำ
คุณยายนะคะคุณยายหมีดวงบัง
เอาพูดชื่อใหม่อีกทีนึงเหมือนเดิมไหม
คุณยายหมีด้วงบัง
อันนี้ฝั่งนี้ครับเคยพูด
หมูบิงบัง
โอ้ยไม่เหมือนอันแรกเลยอ่ะพูด โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็
เพื่อนๆค่ะดู กินแล้วค่ะกินแล้วค่ะ
เราเอาเข้าตู้เย็นไหม
ไม่เอามาก็กินเลย
จริงเหรอลูก
อร่อยเลย
ปกติเข้าตู้เย็นให้มันเย็นสบายนะลูกนะ อันนี้ผลงานนะครับผม เป็นไงครับผลงานเราวันนี้ครับผมแต่น้ำแทมสวยไหมลูก
สวยงาม
สวยงามอ้าว คุณโบเก้ให้คะแนนที่10คะแนนเต็มคุณโบเก้ให้คะแนนตัวเองกับคุณแม่กี่คะแนนดี10 คะแนน
ขอดูหน่อย
ผลงานครับโอ้โหเพ่งเล็งมากเลยครับผม
ให้9แล้วกันนะคะ ดูแล้วมันหน้าตรงเนี้ยมันเละ
มัน 9ตรงไหนเอา commentator ดูสิให้9เพราะอะไร
เพราะว่าหัวนี้ไม่มีค่ะ
อ๋อมันหัวหักแค่นั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะมีคนทำค่ะ
อ๋อ ถ้าไม่งั้นก็คือได้10เต็มเลยเหรอ่
ใช
อ๋อมันหัวหักนะก็เลยได้9 คะแนนนะครับพ่อก็อยาก
เหรอ
เอามาดู
ดูมันก็อยากดูเหมือนกันโอ้โหมา ไหนครับไหนเลย
มีแล้วเหรอ
ไหนเนาะเพื่อนๆครับ เขาต้องการแค่สิ่งนี้สิ่งเดียวนะเพื่อนๆครับ
เลย
เอาเร็วช่วยขึ้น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  เอาเลี้ยงตวัดไว้โอ้โหไม่หกเอาเห็นแต่ดังปึ่งปึ่ง เนี่ยคือสิ่งเดียวที่น้องโบเก้ต้องการนะจริงๆการแต่งเค้กเนี่ยเป็นแค่ข้ออ้างเฉยๆนะเพื่อนๆนะเป็นแค่ข้ออ้างแต่สิ่งที่เขาต้องการคือเขากินวิปครีมนะครับ <laughs> วันนั้นไปที่โลตัสเขาก็เห็นโอ้โหแบบหน้าตาเศร้าสร้อยมากเนาะพอแล้วลูกกดเองเลยพอแล้วลูกพอแล้ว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 เอาไว้กินกับไอศครีมนะลูกนะไอศครีมด้วยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับถ้าไม่ใช่น้องโบเก้นะถ้าดังไม่ปึ่งกินไม่ได้
ตีเลย
โอเคโอ้โห
แม่เหมือนจะฆ่าเราเลยอ่ะ
มีตัดเค้กคุณแม่ยี่ห้อกีวีนะครับ แม่เหมือนจะฆ่าเราเลย มันไม่มีเหรอคุณแม่ฮะ
แม่อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
นี่นะคะนี่เธอ
มีดที่เป็นพลาสติกอ่ะ
เอานี่ก็ได้พ่อ ใส่อยู่ได้
ไม่มีเหรอครับโอ้โห โอเคครับให้คุณโบเก้เป็นประธานในวิธีการเปิด
มันเล็กเดียว
คืออะไรอ่ะ
การตัดเค้กในวันนี้นะครับผมเชิญคุณนภัสกรแก่นจันทร์นะครับผม
จะตัดได้เหรอ
เป็นการลงมีดลงมีด
เก็บไม่พอ
ตัดครึ่งหนึ่งก่อน
ลงมีด ไม่หนูก็หันทางหนูนั่นแหละก็ตัดให้เป็นประธานนะสองมือนะครับผมท่านประธานครับท่านประธานครับกดสองมือครับผม
จับสองมือค่ะจับสองมือค่ะจับไม่จับมีดค่ะ
โอ้โหโอเคเอาปรบมือ
ปรบมือ
นี่เป็นประธานอ่ะคุณแม่ดำเนินการครับคราวนี้ค่ะ คุณโบเก้ครับ
ตัดเส้นก่อนให้เพิ่นก็ได้
อร่อย
เจ้าก็แม่ไปกินไรแม่กินซอสข้างบ่
ให้คุณยายชิมให้คุณยายชิมชิมไปเลยคุณยาย กินแล้วก็นอนเหมือนเดิม <laughs> โอเคโบเก้หล่น2-3 อันแล้วนะลูกนะเดี๋ยวมดจะตามขึ้นมาตอดหนูนะ
ไม่ดีแล้วค่ะ
โอเคเอาไปเสิร์ฟคุณยายครับผม
อ่ะให้คุณยายค่ะ
โอ้คุณยายได้เยลลี่สีเขียวนะครับผม
เป็นวันเกิดคุณยายคุณยายวันพุธ
คุณยายเลย
วันเกิด
โอเค
อันนี้ก็เป็นวันเกิดแก้เพราะ
คุณยาย
โบเก้ครับชิมเค้กนี้ให้หน่อยสัก
อันนี้เป็นสีม่วง
คุณพ่อจะเอาตรงไหนคะ
คำหนึ่งลูก เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็พ่อค่อยตัดอีกหนึ่งให้โบเก้ขาโบเก้เอาวางไว้ก่อนแล้วก็ให้ชิม
คุณพ่อจะเอาก้อนไหนคะ
สิ่งที่หนูทำเนาะว่ารสชาติอร่อยไหมบอกเพื่อนๆห้น่อยครับ
อันนี
วิปครีมของเราไปไหนบ้าง
อันนี้ของหนูทำเหรอลูกไม่ใช่นะเพราะว่านะ
จะทำอ่ะ
อ๋อวิปครีมมัน
<laughs> เริ่มไปแล้วครับมันต้องเย็นนะมันอร่อยนะโบเก้ซัดไป
ใช่ค่ะพ่อ
3-4 ครั้งนะแม่ตอนแม่หนีไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
จริงอ่ะ
บีบปูดๆเข้าปากตัวเองนะฮะ
อือหือ
คุณแม่ก็บีบให้เก๊ก็บีบเองก็ดี
กินให้ดู <laughs> เอาชิมดิชิมดิ ชิมให้เพื่อนๆ ดูหน่อยว่าก็บอกว่ารสชาติเป็นไงบ้างผลงานของหนูเอง
โฆษณายี่ห้อวิปครีมไหมอึ๊บ
อร่อย อร่อย
อร่อยไหม อร่อยให้10
อร่อย
คะแนนเต็ม โอเคนะเอาวางก่อนวางก่อนอย่าเพิ่งกินจะได้ปิดคลิป
ให้1 ล้าน
ยายกินไปเลย
ก่อนเพื่อนๆ
กลางวันอยู่ได้ถึงเย็นกินไปค่ะ
โอ้ย อ่ะโอเคครับวันนี้ก็
ไม่เป็นไร
คงต้องจบ
เดี๋ยวยายก็เบิร์น
การแต่งหน้าเค้กของน้องโบเก้แล้วนะครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง bokeh TV แล้วก็บอกเกษตรด้วยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปทำตัวอะไรครับ
ไปกินก่อน
<laughs> โอเคน่าจะสมใจนะครับเอาเลยครับเต็มที่หลังจากนั้นเวลาผ่านไป5 นาทีครับ เค้กหายไปครึ่งก้อนนะครับไม่รู้มันอยู่ไหนบ้างนะครับ ปรากฏว่ามันไปอยู่ในท้องของโบเก้ครับคุณยายนนนะ
แม่ไปกินไรแม่กินซอสข้างก่อน
ใช่ไหมครับ กินกำลังกินดุกดิกอีกหมาดุกดิกเพื่อนๆจำหมาดุกดิกได้ไหม
อะไรอ่ะโอ้ย สงสัยจะหมดภายในกี่วันเนี่ย
มันพุ่งออกก้น
พอแล้วมัน
จริงๆมันไม่ได้หวานนะแม่
เยอะกินเยอะ
ถ้าดูดีๆใช่ใช่ใช่
มันเป็นนมมันเป็นกลิ่นนมคุณยาย
มันไม่หวานคุณยายมัน
เป็นนมโค
นมโคหอม คุณแม่ก็อยากกินนะเพื่อน เห็นโมเก้เห็นโมเก้กินมันก็เลยไหมรสชาติก็ธรรมดา มันไม่ได้หวานมากแต่ว่าเอาไว้ใส่ไอศครีมโลกจ๋าไม่เล่นนะครับผม
อืม ไม่ได้หวานเลยนะ ไม่ได้หวานเลยยายไม่หวาน
พ่อไม่เอาไม่ให้
มันเด็ด
ใช่มั้ง
มันเป็นนมโค
เป็นนม
อยู่ขนมเค้กยังหวานกว่าเยอะเลยตัวที่เป็น
มันไม่หวานนะตอนเนี้ย
เนย โอเค
อุ้ย
โอ้ย
เกลียด
เดี๋ยว
โอ้ยเกม
ดูเพื่อนดูความทุเรศของคุณโบเก้นะครับ